สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่20นะคะ20 เมษายน พ.ศ. 2564 จ้า มารีสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มารีนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาชม สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมลูกไม้มี 7-8 ตัวเนาะลูกไม้ วันนี้พาเข้ามาชมในบ่อเลยนะ ชมบ่อมารีเนาะ เป็นไม้นอกตู้นะคะ แต่ทำบ่อ เพราะว่าไม่ทำบ่อไม่ได้ ไม่ทำบ่อไม่ได้ เพราะว่าไปซื้อถาดไม่ไหวค่ะ ไปซื้อถาดไม่ไหว อยู่ข้างนอกก็อยู่ข้างนอกที่ลงแดดแล้วก็มีที่ข้างต่างหาก แต่อันนี้เป็นบ่อที่แบบว่าปลูกเสร็จแล้วเอาเข้ามาพักนะคะ ปลูกเสร็จแล้วเอาเข้ามาพัก มาพักลงบ่อใส่น้ำไว้ ลงบ่อให้มีน้ำไว้ แต่ทีนี้ว่าเราจะซื้อถาดก็ได้ แต่ถาดไม่ไหวค่ะ ก็เลยลงทุนทำบ่อ เอาผ้าใบปู แต่ไม่ได้ทำตู้นะคะ วันนี้จะพามาดูลูกไม้ ลูกไม้มีหลายอย่างอยู่นะ แต่เริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ อันนี้เป็นลูกหลวงลาดนะคะ ชัดไหมคะ สีชัดไหม ไม้นอกตู้เราก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะนะคะ ใบไม่ค่อยโอ ถ้าเข้าเขาเรื่องนอกตู้ในตู้นี้ใบจะโอ และใบจะสวยทุกใบ แล้วทีนี้ก็จะไม่แข็งแรงเท่าไหร่ ถ้าเรารับไปเราก็ต้องเอ๊ะทำไมสีได้ไหม สีได้ไหม สีกล้องมันไม่ได้ ได้ไหมไกลไปไหมเนี่ยค่ะ เอาหน่อยเนาะเอาได้แล้วนะคะ ตัวนี้ที่180 บาทนะคะ หงสุวรรณจ้า หงสุวรรณ ยังไม่กัดสีนะคะ หงสุวรรณมีต้นเดียวค่ะ120 บาทนะคะ ทุกกระถางยังไม่รวมส่งนะคะ มารีอยู่สระแก้วนะคะ ลืมแจ้งนะคะ มารีอยู่จังหวัดสระแก้วจ้า มีลูกค้าหลายๆท่านโทรเข้ามาถามเนาะว่ามารีอยู่จังหวัดไหนเนาะ มารีส่งจริงรับออเดอร์จริงส่งจริงค่ะ มีไม่มีปลายทางนะคะ แจ้งลูกค้านะคะ ไม่มีปลายทางนะคะ มารีมีโอนนะคะ มีแค่โอนนะคะ ไม่ได้ทำปลายทางนะคะ อันนี้หงสุวรรณจ้าหงสุวรรณ120 บาทนะคะ จอมทัพต้นนี้ใหญ่แล้วค่ะ จอมทัพต้นนี้ใหญ่แล้ว นะคะ390พร้อมสวยค่ะ นะคะ390ถ้าต้นไหนแบบว่าลูกค้าดูทีหลังนะคะอย่าลืมทักเข้ามาถามนะคะว่าต้นนี้ยังมีอยู่ไหม ต้นที่390เนี่ยมีอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้อยู่ที่สวนก็จะมีหลายต้นเสร็จแล้วก็ จะมีหลายต้นแต่ราคาก็จะต่างกันไปนะคะ ราคาก็จะต่างกันไป วันนี้มีบอนมเหสวนมาใครเคยเห็นมเหสวนหรือยังมีกันหรือยังคะ นะคะ กระถางนี้มี2ต้นนะคะ นะคะ มี2ต้น220 บาททุกกระถางที่มารีบอกไปไม่ได้รวมส่งนะคะถ้าส่งแบบห่อหุ้มตุ้มดินก็จะ ห่อหุ้มตุ้มดินก็จะสตาร์ทอยู่ที่60 บาทแล้วกระถางต่อไปก็จะบวก10 บาทถ้ารับกระถางเดียวก็คือ60 บาทนะคะ60สมมติว่าถ้ารับ3กระถางนะคะถ้ารับ3กระถางกระถางแรกนี่60 บาทกระถาง2 10 10ค่ะเป็น60 70 80 บาทนะคะแต่ถ้าเป็นกระถางแจ้งแม่ค้าได้ก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ มเหสวนนะคะ220 บาทค่ะกระถางนี้มี2ต้นลืม <laughs> เดี๋ยวลูกค้างงแม่ค้าก็งงแหละแม่ค้าลืมแม่ค้าพูดแล้วขี้ลืม นะคะ ลูกไม้กอนี้ค่ะกอนี้สวยมาก กอนี้มี3ต้นนะคะอยู่ที่390 บาทค่ะ นะคะ แต่สีจริงเขาสวยมากเลยอ่ะนะคะ กระดูกเขาโออ่ะ กระดูกเขาโอนะกระดูกนะเห็นไหมเห็นไหมคะ เป็นไม้กอเป็นไม้กอหัวเขานานแล้วค่ะปลูกนานแล้ว ลูกไม้ต้นที่3นะคะเพราะว่ามารีเขียนป้ายไว้แล้วค่ะ ต้นที่3อย่างเงี้ยค่ะนะคะ ต้นที่3เขียนป้ายไว้แล้ว นะคะ ชายชนแผงชายชนแผง ชายชนจริงไม่มีนะคะมีแค่แผงนะคะ กระถางนี้290ค่ะมี3ต้นนะคะชายชนแผงนะคะ390นะคะ ชายชนแผงนะคะ นะคะ ชัดไหมกล้องชัดไหมคะ เขาจะมีป้ายเขียวๆของเขาตรงเนี้ยตามใบนะคะป้ายเขียวๆตรงเนี้ยนะคะ แล้วใบใหญ่มากใบเหมือน ใบใหญ่กว่ากวนอิมค่ะ นะคะ ต้นใหญ่นะคะ ลูกไม้อีกต้นหนึ่งค่ะต้นนี้ไม่ได้เขียนป้ายหมด เอาเป็นลูกไม้อะไรดี เป็นลูกไม้10ละกัน10นะคะ ลูกไม้10นะคะกระถางนี้ ลูกไม้10ต้นที่10 390เหมือนกันค่ะ สวยค่ะ ใหญ่แล้วโตแล้วนะคะ พร้อมเอาไปตั้งสวยได้เลยนะคะ ต้นลูกไม้10นะคะ ลูกไม้10นะคะ ลูกไม้ต้นที่10นะคะ390จ้า กระถางนี้มี3ต้นค่ะ กระถางนี้มี3ต้นนะคะ2ต้นใหญ่กับอีก1ลูกค่ะ นางกำลังแตกกอนะคะ ต้นไม้ต้นที่10นะคะ ลูกไม้ต้นที่10นะคะ <coughs> วันนี้มีไก่เดชา มีกันหรือยัง ไก่เดชานะคะ นางสูงปรี๊ดแต่แข็งแรงแล้วแต่ยังไม่แตกใบอีก มีแค่ใบเดียวนะคะ อุ้ยโอ250ค่ะ ไก่เดชานะคะ ต้นแม่จะสวยกระดูกจะแดง กระดูกตรงนี้จะแดงนะคะ กระดูกนี่กระดูกเส้นกระดูกตรงนี้จะแดงชัดเจนกว่านี้ อันนี้ยังเล็กอยู่ค่ะนะคะ250นะคะ เงากวนอูยังมีอยู่นะเงากวนอูฮองเฮายังมีอยู่นะคะ ถามมาได้จ้า เงากวนอูกับฮองเฮา อันนี้ก็เงากวนอูค่ะกอนนี้มี3ต้นนะคะ มี3ต้น เอาไป250ค่ะ ไม่รวมส่งนะคะ เงากวนอูสวยไหมคะ ยังไม่กัดสีนะคะ ถ้ากัดสีเนี่ยจะแดงแป๊ดหมดเลยนะคะ250ไซส์นี้นะคะ จะมีหลายไซส์นะคะ มหาเสวกค่ะ มหาเสวก มหาเสวกเวกมีกันหรือยัง250จ้า มีเป็น10ค่ะ มีเป็น10ต้นเนาะ1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2น่าจะ10พอดี <laughs> นะคะ250จ้ามหาเสวก นะคะ อันนี้ธิดาแม่กองค่ะ นางยังเล็กอยู่นะ แต่แข็งแรงแล้ว จะรับก็ได้นะคะธิดาแม่กองเขาจะเป็นจุดๆ เอ๊ะกล้องมันไม่ชัด ชัดไหมคะ ตรงนี้จะเป็นจุดๆเนี่ย นะคะ มันสะท้อนสะท้อนอ่ะแกแสงมันสะท้อน นะคะ ขอเร็วๆหน่อยกันนะสิกุมภกันค่ะ กุมภกัน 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 กุมภกันกระถางนี้มี2ต้น มีหูใต้ใบ มีหูใต้ใบ มี2ต้น290ค่ะ ขุนศรีคชคงค่ะ ยังไม่แตะยังไม่กัดสีนะคะ ขุนศรีคชคงค่ะ กระถางนี้290เหมือนกันค่ะ มี2ต้นนะคะ มี2ต้น ลูกไม้6ลูกไม้6แดงๆนะคะ แดงๆลูกไม้6นะคะ ลูกไม้680ค่ะ นะคะ ตรงไหนดี ลูกไม้หนึ่งลูกไม้หนึ่งลูกไม้หนึ่ง ลูกไม้หนึ่ง280ค่ะมีต้นมีสองต้นค่ะ นะคะ อันนี้สอพิญญาค่ะสอพิญญาสอพิญญามีสองต้นนะคะ สอพิญญามีสองต้นนะคะ มีสองต้นนะคะ สอพิญญา250ค่ะ ไก่ตัวงามยังมีอยู่เหมือนเดิมนะ สอพิญญาค่ะสอพิญญานะคะ250เหมือนกันค่ะมีสองต้น ไก่ราชาวดีค่ะกระถางนี้มีสามต้นนะคะไก่ราชาวดี ไก่ราชาวดีนะคะเริ่มกัดสีแล้วนี่ค่ะ เริ่มกัดสีสีจะแดงตรงนี้จะแดงใบนี้จะแดงแดงเต็มใบเลยนะคะ ถ้าเขากัดสีเต็มใบนะคะ กระถางนี้350ค่ะมีสามต้น นะคะ ลูกไม้ลูกไม้ลูกไม้อีกแล้วลูกไม้สี่ลูกไม้สี่ยังไม่เต็มที่ถ้าเต็มที่เขาจะชมพูเต็มใบเลยนะคะลูกไม้สี่นะคะ ลูกไม้ต้นที่สี่นะคะ190 บาทค่ะ นะคะ ลูกไม้ห้าค่ะลูกไม้ห้าค่ะ ลูกไม้ห้าค่ะเขาจะขาวๆนวลๆนะคะลูกไม้ห้านะคะ ลูกไม้ห้านะคะ ลูกไม้ห้านะคะ290ค่ะ มหาเสวกมีหลายต้นเอ้ยมหาเสวกมีหลายต้นนะ หนุมานจองถนนหนุมานจองถนน190ค่ะ หนุมานจองถนน นะคะ เพชรพิรุณค่ะเพชรพิรุณ กระถางนี้มีสามต้นกระถางนี้มีสามต้นเพชรพิรุณเอาไป190 บาทค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็อันนี้หยกมณีต้นเล็กค่ะหยกมณีต้นเล็ก หยกมณีต้นเล็ก ถ้าเขาแก่ใบเขาจะเข้ม เขียวเข้มและกระดูกนี่ก็จะดำเข้มนะคะโอเคนะคะ หยกมณีหยกมณี250ค่ะ สุรเสนค่ะสุรเสนสุรเสน สุรเสน250ค่ะสุรเสนนะคะ สุรเสนนะคะสุรเสน250นะคะ สุรเสน250ลูกไม้ลูกไม้เจ็ดลูกไม้เจ็ด ลูกไม้เจ็ดอะ ลูกไม้สวยไหม โอ้โอ้โอ้ เขายังไม่กัดสีถ้ากัดสีแล้วใบตรงนี้จะเป็นสีชมพูแล้วก็มีจุดนะคะ ชมพูแล้วมีจุดนะคะชัดไหมคะ นะคะ 450นะคะ ลูกไม้เมื่อกี้ กุมภกันมีหลายต้นนะคะ ถามเข้ามาได้นะคะ กุมภกันมีหลายต้นนะคะ หมดแล้ว แล้วก็มี ประเภทเดียวกันกับบอนนะ เพราะว่าในกลุ่มบอนเขาบอกว่ามี นี่ค่ะ กวักพระพรหมค่ะ บ้านไหนยังไม่มีกวักพระพรหมนะคะ กวักพระพรหมกระถางนี้มี3ต้นค่ะ250ค่ะ ห่อหุ้มตุ้มดินเหมือนกันค่ะ สวยค่ะห่อหุ้มตุ้มดินส่งได้นะคะ กวักพระพรหมบ้านไหนยังไม่มี250ค่ะ ไม่รวมส่งค่ะ โอเคค่ะ ลูกไม้หมดหรือยังนี่ <laughs> น่าจะหมดแล้วเนาะ น่าจะหมดแล้วล่ะเอาให้ชมหมดแล้วค่ะ นะคะ โอเคค่ะ มารีสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มารีด้วยค่ะ อยากชมอะไรกดกระดิ่งแจ้งเตือนเข้ามาได้ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย